ปาร์คฮึดสู้ เดินหน้าง้อ ไม่อยากเป็นแค่พี่น้อง บิ๊กในซีรีส์ Monster Next Door พี่เขาบุกโลกของผม เพราะทิฐิของทั้งคู่เรื่องหัวใจที่ไม่ยอมเผยความในใจคุยกันทำให้ความสัมพันธ์ทั้งคู่พี่ก๊อตน้องเดียวและคู่เพื่อนว่านเพื่อนเบียร์ดูจะยิ่งไกลออกไปทุกทีจนมีฝ่ายหนึ่งต้องลุกขึ้นเดินหน้าง้อเพื่อความรักของคู่ตัวเองงานนี้ภารกิจทวงคืนหัวใจจะสำเร็จหรือไม่ต้องติดตามเอาใจช่วยกันในซีรีส์ Monster Next Door พี่เขาบุกโลกของผมผ่านไปหลายวันเดียวกับก๊อตยังไม่พูดกันจนเดียวปาร์คอนันตเดชคิดได้ว่าเขาไม่อยากกลับไปเป็นแค่ เพื่อนข้างห้องกับพี่ก๊อตบิ๊กธนกรเดียวเลยคิดแผนง้อก๊อตจนทั้งคู่กลับมาคืนดีกันได้สำเร็จเดียวจึงได้เปิดใจเล่าอดีตของเขาให้พี่ก๊อตฟังทั้งหมด รวมไปถึงเรื่องพ่อเดียวที่ได้ปลูกฝังการอ่านหนังสือในตัวเดียวเอาไว้ก่อนจะจากไปด้วยอุบัติเหตุในวันงานคอนเสิร์ตวงโปรดของก๊อตเดียวและก๊อตได้ไปเจอกับ วิน ปิ๊กสุภวิทย์และเกม คริสมอนธนวัฒน์นำไปสู่เหตุการณ์ไม่คาดคิดของทุกคนส่วนว่าน เขตธนพล ก็ยอมเคลียร์ไอกับเบียร์ โอเล่ธนากร จนตกลงเป็นแฟนกันปมทุกอย่างดูจะคลี่คลายลงด้วยดี แต่แล้วในเช้าวันใหม่หลังเดียวค้างกับก๊อตในห้อง ก็มีคนเคาะประตูดูเหมือนว่าแม่เดียวได้มาหาเดียวถึงที่หอพักแล้ว งานนี้พี่ก๊อตกับน้องเดียวจะผ่านอุปสรรคครั้งใหญ่ที่สุดได้ไหมนะ แฟนๆต้องติดตามชม Monster Next Door พี่เขาบุกโลกของผม รับชมได้ทั่วโลกวันพฤหัสบดีที่ 3 เวลา 20 นาฬิกาทางแอป VV หรือเว็บไซต์พิเศษสำหรับสมาชิก VVVIP ดูได้ล่วงหน้าก่อน1ตอนคลิกเพื่อรับชม ดิวไดหนุ่มน่ารักเก็บตัวชอบใช้ชีวิตในโลกส่วนตัวสุดๆของตัวเองโดยซ่อนตัวอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของตัวเอง เพื่อนรักของเขาคือเต่าชื่อคุณไอชีวิตที่สงบสุขของดิวถูกทำลายลงเมื่อพระเจ้าซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่เป็นคนเปิดเผยจากคณะอื่นย้ายมาอยู่ข้างบ้าน พระเจ้าจัดงานปาร์ตี้เสียงดังทุกวันดิวพยายามอดทนกับมันอย่างสุดความสามารถ เขาชอบอาคารหลังนี้แต่คืนหนึ่งเขาทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เขาจึงปิดประตูห้องเพื่อบอกพระเจ้าว่าเขามีเพื่อนบ้าน หลังจากอยู่ที่นั่นมา1 เดือน พระเจ้ารู้สึกไม่ดีและไม่รู้ว่าจะขอโทษอย่างไร จึงพูดกับพระเจ้า จากระเบียงดิวตอบอย่างไม่ใส่ใจและทั้งคู่ก็คุยกันไปมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นเรื่องมิตรภาพโดยมีเงื่อนไขว่าพวกเขาต้องไม่เผชิญหน้ากัน ดิวยืนกรานเดียวนักศึกษาปีหนึ่งที่เป็น introvert สุดขั้วเขามีความสุขที่จะได้อยู่กับตัวเองและงานอดิเรกของเขาอย่างเงียบสงบ เดียวมีเพื่อนไม่เยอะ แต่เดียวก็มีความสุขในพื้นที่ของเขา แต่จู่ๆโลกของเดียวก็ถูกบุกจากการที่มีคนข้างห้องย้ายเข้ามาใหม่เป็นนักศึกษาปี 3 ชื่อว่ากอดที่มนุษย์ extrovert ที่มีนิสัยตรงข้ามกับเขาอย่างสุดขั้ว ทั้งเสียงดังเพื่อนเยอะและเป็นที่รักที่รู้จักของทุกคนเหตุการณ์เริ่มต้นจากเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่ทำให้เดียวกับก๊อตเจอกันโดยยังไม่เห็นหน้ากัน พวกเขาเริ่มทำความรู้จักกันผ่านการคุยกันยามค่ำคืนผ่านระเบียงหอพักที่มี กำแพงกั้นทั้งสองคนได้มองเห็นโลกของอีกฝ่ายที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ความสัมพันธ์ที่สวยงามเริ่มต้นขึ้นและดำเนินไปจนกลายเป็นความรักที่ลงตัวจากโลกทั้งสองขั้ว